สวัสดีครับพบกับผม ใหม่พันละวันทัวริ่งนะครับ อี พี นี้เราจะพาไป กางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนี่ ทางก็จะอย่างนี้หน่อย ตอนนี้ ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะถึงลานประมาณ หกโมงครึ่งโดยประมาณ โอเคน่าจะได้รีวิวลานพรุ่งนี้เช้ากันนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกันอยู่ สิบสามกิโลใช้เวลาอีกสิบเก้านาทีโดยประมาณ ผมเคยมาสแตมป์อ่า อุทยานนี้แล้วนะครับสแตมป์แต่ว่าไม่ได้นอน แต่อยากมานอนแต่ว่ายังไม่รู้จะจังหวะยังไงดี พอดีวันนี้เดินทางกลับจากแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ จังหวะ ระยะทางมัน มันได้ครับ <laughs> มันได้คือ หกโมงมันมาไกลสุดได้แค่อุทยานนี้ครับ ผิด plan plan จริงๆว่าจะไปนอนที่จังหวัดตากนะครับเพราะว่าจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางไกลหน่อยแต่ว่าพักบ่อยๆนะครับ โอเค งั้นเราไปอุทยานแห่งชาติแม่เงากันนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนพันละวัน
และแล้วก็ได้เจอคนที่ใจตามหาคนที่รอเวลานำพามาพบกัน และแล้วก็ได้เจอคนที่เคย
โอเคเรามาถึงทางเข้าอุทยานแห่งชาติแม่เงาแล้วโอเคถึงตอน ทางเข้าตอนตอนนี้แหละ <laughs> ตอนหกโมงนะครับ หกโมงสิบนาที แล้วเข้ามาในนี้ธรรมชาติรู้สึกได้เลยว่าร่มรื่นนะครับแต่เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าคืนนี้อากาศจะกี่องศา เพราะช่วงนี้นั่น ทางเหนือนี่อากาศเย็นขึ้นนะอ่ะเย็นลงนี่ต้องใช้คำว่าเย็นลงนะครับ หรือเย็นขึ้นเย็นขึ้นมันก็ต้องร้อนเนาะ ต้องเย็นลง ถ้าเย็นลงความเย็นลดลงปะโอ้ย เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันดูนะว่าผมต้องเรียกว่าเย็นขึ้นหรือเย็นลง อากาศเนี่ย อากาศเย็นขึ้นอากาศเย็นลง เออนั้นอุณหภูมิลดลงประมาณนั้นมั้ง นี่ทางเข้าอุทยานก็จะด้านซ้ายเป็นภูเขาด้านขวาเป็นแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ริมน้ำกันนะครับที่อุทยานแห่งชาติแม่เงานี่ น้ำไม่ลึกนะ สวยดีอ่ะด้านข้าง เนี่ยหกโมงมาไกลสุดได้ที่ได้ได้ที่นี่แหละครับพอดี อยากมานอนอยู่แล้วด้วย แต่ว่าเรา แผนไม่ลงสักทีนะครับ วันนี้เลยได้มีโอกาสมานอนที่อุทยานแห่งชาติแม่เงาจริงๆสักที อยากมานอนได้มานอนจริงๆนะครับ เพราะปีที่แล้วมามาแค่สแตมป์แล้วรู้สึกว่า อยากลองมานอน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ กับผมใหม่พันละวันทัวริ่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ เป็นลานคือเมื่อวานถึงเย็นอีกแล้วนะครับ ถึงเย็นอีกแล้ว แล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเย็นอะไรนะครับ แล้วก็ตอนเดินทางเข้ามากล้อง GoPro แบตหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อนะ โอเคเนี่ยรีวิวลานง่ายๆ เดี๋ยวจะ เล่าไปเรื่อยๆนะครับ อุทยานแห่งชาติแม่เงาอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เส้นทาง จากตากเนี่ยขึ้นมาเลยนะครับ มาก่อนถึง ทางเข้า กอเซโลหรือถึงแม่เมยเนี่ยประมาณ สามสิบกิโลนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะแบบลองแบบว่า ก่อนขึ้นกอเซโล แล้วอยากจะหาจุดพักก่อนนะครับ ก็มานอนกันที่อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ ที่เนี่ยเป็นอุทยานที่ผมคิดว่าอยากมากาง เพราะว่าปีที่แล้วผมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ มาแค่ครั้งแรกเลยนะ อ่าสแตมป์ตา พอมาสแตมป์เสร็จปุ๊บ เห็นด้านหน้าเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ ริมน้ำ แล้วมองเข้ามาเนี่ยลานกางเต็นท์น่ากางมาก แต่ด้วยความที่แบบว่าเราก็ไม่รู้จะหาจังหวะที่ไหนมากางนะ จนรอบเนี้ยได้จังหวะไงปะ อ่าออกจากแม่ฮ่องสอนมาเนี่ยมันมาหกโมงเย็นที่นี่พอดี ก็เลยได้มีโอกาสได้มากางที่ลานกางเต็นท์อ่า อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้ ยังกางฟรีอยู่นะครับ ยังไม่มีการเก็บค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ มากางฟรีและกางฟรีที่นี่ลานดีลานสวยบรรยากาศดีเมื่อคืนหนาว สิบหก องศานะครับ ช่วงดึกๆ ห้องน้ำสะอาดมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ อ่าที่นี่จะเป็นลานที่แบบว่า อยู่ริมน้ำติดถนนนิดนึง แต่ว่ารถไม่ได้ได้วิ่งอะไรทั้งคืนนะครับ อ่า กางได้เดี๋ยวผมพาไปดูลานกางเต็นท์ก่อนนะครับ นี่ นี่ก็คือเนี่ยประตูทางเข้ามานะครับ เราอยากจะกางตรงนี้กางได้มาตลอดเลยนะครับ นี่ นี่จะติดต่อสอบถามก็ได้นี่คือที่ทำการนะครับ เราสามารถสแตมป์สแตมป์ตา อ่าที่ตรงหน้าป้อมนั่นได้เลยนะครับ ที่นี่แนะนำนะครับด้านทางเข้ามาเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านนะครับ เราสามารถไปใช้จ่ายซื้อของใช้ของกินอุดหนุนชุมชนนะครับ ให้เม็ดเงินสะพัดในชุมชนนะครับ นี่เนี่ยลานเนี้ยกางได้หมดเลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ เนี่ยลานคือเป็นน้ำที่ไม่ลึกแต่ไหลก็ ระดับหนึ่งนะครับ เราก็หาจุดที่เล่นไม่ไม่แรงมากนี่ เป็นแม่น้ำเงานะครับ ที่ผมดูนะแม่น้ำเงาหรือแม่น้ำแม่เงาเนี่ยแต่ว่าที่ผมเห็นใน Google มันแม่น้ำเงานะ เนี่ยกางได้หมดเลยนะครับ ถ้าจะเริ่มกางจริงๆเขาก็ต้องเริ่มกางแต่เนี่ย ตรงบล็อกไม้เนี่ยก็คือห้ามเอารถลงไปนะ รถจอดได้แค่หน้าบล็อกไม้นี้นะครับ นี่พาไปดูห้องน้ำ กางฟรีนะที่เนี่ยบอกก่อนโอ้โห อ่า เนี่ย นี่ยังใหม่ๆยังสวยอยู่เลยและสะอาดมากนะครับ ก็คือห้องอาบอุทยานทั่วไปนะครับแยกห้องน้ำแยกอาบเนี่ยแยกอาบ ผมชอบอุทยานนี้แหละแยกอาบ แยกห้องสุขานะครับ อ่าเห็นไหม ห้องน้ำสะอาดเนี่ยคือเนี่ยผมตื่นเช้ามาก็มีเจ้าหน้าที่ เก็บกวาดใบไม้แล้วอ่ะ นะ ดีมากนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่ริมน้ำนี่ยาวไปเลย เลาะยาวไปเลย กางฟรีครับบอกเลยกางฟรีเล่นน้ำได้ดูนู่น น้ำใสมากใสแจ๋ว นี่เราก็เดินไป นี่คือกฎข้อห้ามนะครับนี่ อ่าโอเค ก็จะมีจุดล้างจานเรื่อยๆอยากบอกว่าน้ำห้องน้ำที่นี่แรง ห้องน้ำแรงมากน้ำแรงใช้ได้เลยเย็นสะใจ พื้นจะเทหน่อยนะครับถ้าผมแนะนำให้กางก็คือกางที่เมื่อคืนเรากางตรงนี้ ที่ในคลิปตอนต้นนะนี่เราเตรียมตัวกลับแล้ว เตรียมตัวกลับกรุงเทพเลาะยาวเลยคราวนี้ เนี่ยดูวิวสิแล้วเมื่อคืนเรามานอนฟัง ฟังเสียงน้ำเนี่ยทั้งคืนเลย ได้ยินไหม เสียงมันไม่ดังเกินอ่ะฟังฟังเหมือนเราฟังเพลงอ่ะ หลับ นะครับ อ่า เนี่ยลานมันยาวไปเลยนะครับยาวๆไปนู้น กลางกี่ร้อยเต็นท์ก็กลางโลด แต่นั่นนะให้กลางช่วงบนๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้ไม่ค่อยเทเนี่ยมีที่ล้างจาน อย่างเยอะ นะ มีที่ล้างจานอีกอ่ะ เนี่ยกลางไปจะมานั่งเล่นปิกนิกแคมปิ้งอะไรก็ได้นะครับที่นี่ยังไม่เก็บค่าบริการใดๆฮะ กฎโดยทั่วไปของอุทยานก็คือห้ามจับสัตว์น้ำอยู่แล้วนะครับดูสิ น้ำใสมาก ตอนนี้ใช้ GoPro นะผมใช้ GoPro ถ่าย ดูดิเป็น หินอะเป็นกรวดอะเออน้ำน่าเล่นมากนะครับ เนี่ยกางเข้าไปโลด <laughs> แล้วบรรยากาศอากาศดีเงียบ เงียบถ้าไม่ถ้าไม่ติดตรงที่บางทีมีถนนเออมีรถวิ่งนะครับแต่ โหนานก็จะมีรถวิ่งยิ่งดึกๆยิ่งไม่มีเลย มีสักคันสองคันเองมั้งน่าจะเป็นรถข้างในนะครับ ตอนเช้าจะได้ยินเสียงนกแบบ โอ้โห เสียงนกเพลินอะไม่อยากตื่นเมื่อเช้า อ่า เมื่อเช้าเนี่ยตั้งใจจะมาตื่นกับแฟนเนี่ยให้เสร็จทุกอย่างภายในแปดโมง ไม่เกินแปดโมงครึ่งออกนี่เก้าโมงแล้ว เก้าโมงกว่าแล้วผมยังมาเพิ่งมาถ่ายคลิปอะยังไม่ได้ไปเลย โอ้โห ดูต่อ เนี่ยเป็นลานหญ้านะครับออกจะเทหน่อยๆทางนู้นเป็นทางทิศตะวันออกเรานอนหันหัวไปทางนู้นอยู่แล้ว นะครับเพื่อที่จะให้เราไม่กลิ้งลงมาถ้าเรานอนตะแคงเนี่ยกลิ้งแน่เราต้องนอนเดี๋ยวต้องงี้ลงอย่างงี้ใช่ไหม และลานเนี่ยน่าจะล่มทั้งวัน นะครับเพราะว่า อ่าพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ถูกไหม ขึ้นคือขึ้นมาก็ติดต้นไม้ติดต้นไม้เสร็จเราอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ลงไปนู่นติดภูเขาต้นไม้แก้วนะครับ นี่ ดูสิ ลำธารนิ่งๆเบาๆ ไปนั่งแช่น้ำนะ โอ้ฟินอะบอกเลยนะครับเนี่ยกางไปเลย ผมพาให้ดูคร่าวๆนะครับห้องน้ำก็มีอ่านอกจากตรงนู้นก็จะมีตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับด้านบน เดินอาจจะต้องเดินขึ้นนิดนึง เนี่ยตรงยิ่งถ้าตรงเนี้ยนะล่มทั้งวัน นอนไปเถอะถ้าอยู่สองสามคืนเนี่ยนอนไปเลย นะครับยาวๆนี่มีทางต่างระดับตรงนี้ก็หน้ากลางแต่ตรงเนี้ยเสียงน้ำจะเบาเพราะว่าไม่มีตัวแบบปะทะน้ำ เนี่ยไม่มีตัวปะทะน้ำเราจะไม่มีไม่ได้ยินเสียงน้ำแล้ว แต่น้ำจะดูเหมือนนิ่งนิ่งๆเลยนะ เขตแม่ฮ่องสอนอ่า มากันดูครับที่อุทยานแห่งชาตินะครับอ่าแม่เงา เป็นลานกางเต็นท์ที่ผมอยากมาละมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้กางสักทีในสุดก็ได้กางนะ ความร่มรื่นดูสิ นี่ แล้วก็ยาวไปอีกนะ ไปได้ไกลแล้วแต่ผมเดินไม่ไหวอ่ะเพราะว่าตอนนี้ GoPro บันทึกได้ประมาณเจ็ดนาที ติดตรงอย่างเดียวคือมันเป็นพื้นที่เทลงมาแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้เหมาะกับการลงไปเล่นน้ำดูสิ นี่เจ้าหมาน้อย นี่ก็จะมีจุด ล้างจานเห็นไหมจุดล้างจานมี มีหลายที่นะมาดูน้ำนี่น้ำแรง อ๋อ ตรงผมอยู่ตรงนั้นน้ำแรงกว่า <laughs> เนี่ย เจ้าหมาน้อยมาเนี่ย เจ้าหมาน้อย ว้ายแขก รับแขกอุทยานมาเนาะ กลางคืนก็เก็บให้ดีนะครับคงยังขยะเดี๋ยวหมามาคุยมาเขี่ย กลางได้หมดเลย ห้องน้ำอยู่ด้านนู้นเฮ้ยเห็นไหมสุขา กลางตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าน้ำเยอะหน่อยวิวน่าจะสวยนะครับ อ่าตรงนี้อาจจะแบบตรงนี้พื้นที่ดี นะ ถ้าอยากได้เสียงน้ำก็น่าจะต้องขยับไปอีกนะครับนี่ ดูตาม ไปก่อน โอเคผมเดินมาสุดแค่นี้แล้วกันเพราะว่ามันเดินตรงไปอีกได้นะครับด้านบนก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แล้วก็มีจุดชมวิวอีกนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับกรุงเทพ ผิดแผนไปชั่วโมงครึ่งแล้วจากแปดโมงที่จะต้องเดินทาง ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว ก็จะมีไป อ่าถ้าไปตรงนี้ก็จะไปไปหมู่บ้านได้อีกหนึ่งสองสามไปผ่านสี่หมู่บ้านเลยนะเนี่ย นี่ห้วยแม่เงาเนี่ยขึ้นไปนี่ปุ๊บ แม่หลุย นาคดอยอะไรงี้ก็ว่าไปอ๋อไม่น่านะถึงได้บางบางทีจะมีชาวบ้านวิ่งผ่าน นะครับ วันเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว แค่นี้ก็มากางกันเถอะ นะ เผื่อใครอยากจะไปกอเซโลถ้ารถยนต์นะถ้ารถยนต์มาจากกรุงเทพอ่ะ อ่า ถ้ารถยนต์มาจากกรุงเทพก็ ยิงยาวมาเลย มาพักที่ได้นะครับแล้วค่อย สายๆค่อยขึ้นกอเซโลนะครับ แต่ถ้าเป็นมอไซค์แบบผมถ้าแบบว่า ถ้าจะยิงยาวแบบที่ผมมาแบบมาคนเดียวอะถึกๆอะ ก็มานอนที่นี่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดวันเยอะนะก็มานอนที่นี่ก่อนคืนหนึ่ง แล้วค่อยขึ้นกอเซโล แต่ถ้า วันน้อยก็ต้องขึ้นกอเซโลเลยจากกรุงเทพนะแบบที่ผมไป เมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ถ้ามีคนมาด้วยอะไรเงี้ยแบบอย่างทริปผมเนี้ย ก็ไม่อยากให้แฟนเหนื่อยก็ แวะนอนตากก่อนคืนหนึ่ง เราค่อยขึ้นกอเซโลนะครับ โอเค โหเหนื่อย เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> มานี่แล้วโอ้ย หมาน้อยเดินตามตลอดเลยอ่ะ มานี่แล้ว มานี่แล้วหมาน้อย โอเค น่าจะเป็นการจบทริปอ่าแม่ฮ่องสอน ห้าวันสี่คืน เป็นที่เสร็จสมบูรณ์นะครับหลังจากนี้เราจะไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรแล้วเราจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ยาวๆนะครับ คาดว่าน่าจะถึงประมาณ สามทุ่มเพราะเดี๋ยวเราจะต้องจอดแวะบ่อยๆเพราะว่าตอนนี้ร่างกายเราล้ามาก ผมเองนี่ปวดแขนปวดขา จากเส้นทางกอเซโล แม่ฮ่องสอนบ้านรักไทยแล้วก็ล้อกลับมามากมาย เพราะมันการเป็นการใช้ แขนในการบังคับ โค้งเยอะมากนะครับ สนุกมากเป็นทริปที่สนุกมากและได้มาขหวานใจด้วย เป็นการ เดินทางที่ไกลมากนะครับส่วนระยะทางเดี๋ยวไปเช็คอีกทีว่าถึงบ้านทั้งหมดกี่กิโล เดี๋ยวต้องไปเช็คใน จี พี เอส เพราะว่า อ่าไอตัวกระเป๋าหน้ากระเป๋าสะพายหลังผมเอาไปแขวนด้านหน้าแล้วมัน สายมันไปกดตุ่มรีเซ็ตตลอดเลยนะครับ ก็เลยไม่มีระยะทางรวม แต่โดยคร่าวๆคือ น่าจะใช้น้ำมันประมาณเดินทางเนี่ยประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ตลอดทั้งทริปห้าวันนี้นะ สำหรับเจ้าฟอร์ซ่าก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้กินอะไรมากสำหรับคนสองคนเลยนะบรรทุกของอย่างหนักบอกเลย ทั้งปี๊บทั้งกระเป๋าทั้งของใต้เบาะยังเยอะมาก โอเค ตอนนี้ ตอนนี้เรากลับมาถึงตรงจุดมอไซค์เราแล้ว นี่ ถ่ายคลิปยาวมาก สิบสองนาทีแล้ว นี่เนี่ยเราเตรียมตัว เตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วนะ นี่วันมาไม่ได้กลาง เดี๋ยวให้ดูน้ำ ให้ดูน้ำทีน้ำน้องน้ำน้ำแดงแต่เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูดีกว่า แรงจริง เก็บตกนิดนึง เพิ่มอีกนิดนึงดูดิ มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดตลอดอะ เช้ามาเนี่ย ว้าว โคตรแรง <laughs> โคตรแรงเลย ยังไงก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กลับมาอัปเดตแล้ว กลับมาทำช่องแล้วนะครับ กลับมาลงคลิปแล้วนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจะไปกางเต็นท์ที่ไหนนั้น รอชมนะครับ ฝากกันไว้กับพันละวันทัวริ่งสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ พันละวัน เดี๋ยวจะสแตมป์ก่อนนะ เสียบไม่ต้องเดี๋ยวสแตมป์ให้ ครับผม คราวเดียวผมมาสแตมป์แบบไม่ได้นอน คืนนี้ได้นอนแล้ว เมื่อวานบอกผมว่าอะไรนะที่หมายถึง ถึงยังไม่เก็บค่าค่ากลาง
เรายังไม่ได้ประกาศครับผม ที่นี่ยังยังเป็นเตรียมการอยู่ครับผมถ้าถ้าถ้า เอ่อประกาศแล้วจากนั้นก็ต้องเสียตังค์ตามทุกที่ที่ที่เขา
ครับ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมการอยู่ก็เลยยังไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆครับผม
คราวที่แล้วอยากมาอยากมาผ่านมาสแตมป์ไม่อยากกลางหาจังหวะไม่ได้ได้กลางจริงๆ
พรุ่งนี้ไปไหนพันละวันทัวริง
ผมปั๊มปั๊มอีกรอบเลยครับแล้วก็วันที่ครับ
ลงวันที่ให้ใหม่นะครับเนาะ
ครับแล้วก็ปั๊มทับนี่เลยก็ได้
ครับได้เลยครับ
<laughs> อ่าจะได้มาสองครั้ง <laughs> อันนี้ไม่ได้นอนไงอันนี้ได้นอนแล้ว <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ กลับบ้านเรา <laughs> ค่ะเดี๋ยวไปเจอแล้วกินข้าวกันค่ะ ไปออกเดินทางได้ ที่นี่ก็มีน้ำตกนะขึ้นต้องขึ้นเดินขึ้นไป แต่เราต้องเดินทางกลับกรุงเทพมหานครอีกยาวไกล